ไฮไลท์ของเมื่อคืนนี้ก็อยู่ตรงนี้แหละ ตรงที่พ่อจ๋าเซอร์ไพรส์ลูกสาว เซอร์ไพรส์น้ำตาแตกน้ำตาแตน หลังจากที่ฟังเพลงม่วนๆ ซึ่งปล่อยน้ำใส่นาน้อง แบบดิ้นกระจายมาแล้ว พ่อจ๋าเปลี่ยนอารมณ์เพลงทันทีค่ะพี่น้องค่ะ ทำเซอร์ไพรส์อีหล่า แล้วก็เซอร์ไพรส์แม่ๆ ที่อยู่ในไลฟ์ด้วย น้ำตาแตกน้ำตาแตน คืนมาเบิ่งอีก ยามมื้อเช้าอีกก็น้ำตาแตกน้ำตาแตนอีกคือเก่า คิดว่าเจ้าของเป็นไบโพลาร์ แรกๆ ก็ยิ้มอยู่กับตลกเพิ่นเล่นหยังมาดีๆ พ่อจ๋าพามาเปลี่ยนอารมณ์อีกแล้ว คือเปลี่ยนมาเป็นเพลงที่ซึ้งแฮง ฟังพ่อจ๋าร้องเพลงแล้วฟังดูเบิ่งบาดที่พ่อจ๋าโอบประคองลูกสาว โอ้ ไม่ร้องไม่ได้แล้วค่ะ เพลงนี้ น้ำตาแตกน้ำตาแตน มันดึงความรู้สึกออกมาอย่างคักแฮงเลย พ่อจ๋าร้องได้ดีคัก แล้วอีหล่าน้อย อารมณ์เพลงสื่อกับพ่อจ๋า พอเห็นน้ำตาหลานสาวแค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย น้ำตาแตกน้ำตาไหลปานได้ใส่กระดาษทิชชู่เช็ดคือกัน ร้องได้ดี ถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาได้ดีมากแฮง ความรักของพ่อจ๋า ความรู้สึกของพ่อจ๋า มันอยู่ในเพลงนี้เบิด ฟังเพลงนี้แล้วไม่ต้องถามว่าพ่อจ๋าฮักอีหล่าน้อยส่ำใด อีหล่าก็บ่ต้องถามเลยลูกว่าพ่อจ๋าฮักอีหล่าบ่ ขนาดแม่ๆ ย่าๆ ทั้งบ้านดูแล้วก็เหมือนชีวิตของพ่อจ๋าเป็นความจริงเลย พ่อสิเฮ็ดทุกอย่างให้อีหล่าไปได้ดี อีหล่าต้องบางครั้งอาจสิบ่มีเวลา ใช่หมดเลย ทุกคำในเพลงเนี่ย เหมือนกัน เหมือนกลั่นออกมาจากชีวิตของพ่อจ๋ากับอีหล่าเลยนะคะ ใส่แล้วพ่อจ๋าเป็นคนร้องเพลงม่วนอยู่แล้ว พอพ่อจ๋าเป็นคนร้อง พี่น้องเป็นคนฟังแล้วก็ไห้ตาม พี่น้องเอ้ย ร้องได้ดีแท้ สื่ออารมณ์ให้ ที่จริงขนลุกตั้งแต่พ่อจ๋าประกาศแล้วว่าเซอร์ไพรส์อีหล่า ขนลุกตั้งแต่ดนตรีขึ้นแล้ว จะเป็นเพลงซึ้ง แต่คุณย่าต้องออกตัวว่าคุณย่าบ่ค่อยได้ยินเพลงนี้ แต่พอได้ยินเสียงพ่อจ๋าร้องขึ้นมา ปานว่าพ่อจ๋าเป็นคนแต่งมาด้วยชีวิตของพ่อจ๋าเอง มันถืกชีวิตพ่อจ๋าทุกคำ พ่อจ๋ากับอีหล่าน้อย มันถืกชีวิตทุกคำ ทุกวลี แล้วก็อารมณ์ที่พ่อจ๋าเว้ากับอีหล่าน้อย มันใช่ทุกที่เลย พี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่ไห้นำเมื่อคืนนี้ก็ถือว่า ไปหาหมอเลย แล้วผู้ใดบ่ได้เข้าไลฟ์เมื่อคืนนี้ถือว่าพลาดอย่างแรงนะคะ หลายๆ คนคุยกันว่าตั้งแต่ดูมาทุกไลฟ์ ก็ดูคลิปก็เห็นไลฟ์นี้ละ เป็นไลฟ์ที่อิ่มเอิบ อิ่มกับความฮัก อิ่มกับสมหวัง เหมือนคนรอถ่าอีหยัง ความนุ่มละมุน ความดี ความทุกอย่างมาอยู่ในไลฟ์นี่เลย เฮ็ดได้ดีแฮง ละครก็ทำได้ดี โดยเฉพาะพ่อจ๋า The Musical ก็เกี่ยวกับพ่อจ๋า คุณย่าถึงว่าไง ไลฟ์เนี่ยเป็นไลฟ์ของลูกจ๋า พ่อจ๋าเฮ็ดให้อีหล่าน้อยโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นเพลง โดยเฉพาะเพลงนี่แหละค่ะ เพลงพ่อจ๋าร้องให้ลูกฟังนี่แหละ ขึ้นชื่อเพลงหยังบ่รู้ แต่ขอตั้งชื่อว่าพ่อจ๋า หลายๆ คนบอกว่าพ่อจ๋าเอาชีวิตจริงตัวเองมาใส่ในเพลง หรือเพลงเอามาใส่ในชีวิตจริงของพ่อจ๋าใช่ไหม มันจั่งละมุนปานนี้ มันจั่งใช่ทุกคำปานนี้ แล้วดึงกระชากอารมณ์ถึงขั้นสะอื้นใส่ไมค์ มันไม่ธรรมดา แล้วถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้สุดยอดแฮง ผู้รับอารมณ์เพลงก็อยู่ไม่ไหวแล้วค่ะ ตั้งน้อง ตั้งอีหล่าน้อย ทนไม่ไหวเลย น้ำตาแตกเลย บ่อน้ำตาแตกเลย ไหลน้ำตาแตก มันใช่ทุกเพลงทุกคำไง แล้วก็เป็นเพลงที่สั่งสอนลูกไปในโต แล้วก็เป็นเพลงบอกฮัก บอกลูกว่าพ่อเฮ็ดอีหยังแหน่ในแต่ละมื้อแต่ละเว็น พ่อคิดอีหยังแหน่เกี่ยวกับลูกคนนี้ ทุกนาที ทุกชีวิต ทุกนาทีของชีวิตพ่อจ๋าตอนนี้ คือมีแต่ลูกสาวทั้งนั้นเลย มีแต่อีหล่าน้อยทั้งนั้นเลย ไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงดีปานนั้นพี่น้อง คือทุกอย่าง แล้วเวลาพ่อจ๋าสื่อออกมา ทุกคนเชื่อหมดเลย ว่าเป็นชีวิต เป็นเพลง เพลงนี่เป็นชีวิตจิตใจของพ่อจ๋าเลย กลั่นออกมาแต่ละคำนี่มันใช่หมดเลย เหมือนพ่อไม่มีเวลาให้อีหล่า แต่พ่อรู้ พ่อเห็น พ่อเข้าใจอีหล่าที่สุด ขอให้อีหล่าเข้าใจพ่อแน่ คือเป็นคำขอจากพ่อ เป็นคำบอกจากพ่อว่าพ่อเฮ็ดอีหยังแน่ พ่ออยากเห็นอนาคตอีหล่าส่ำใด พ่ออยากให้ลูกได้ดีส่ำใด มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีๆ พ่อจ๋าก็ดึงมาใส่ชีวิตให้อีหล่า ค่อยๆ เป็น ค่อยๆ ไป ค่อยๆ ก้าวไปทีละสเต็ป บ่ให้ลูกรีบร้อน ไม่ให้รีบร้อน เพราะว่าทั้งเรียน ทั้งเฮ็ดงาน มันไม่ธรรมดาสำหรับที่อีหล่าสิแบ่งเวลามาฝึกมาซ้อม มันไม่ใช่ธรรมดาสำหรับเด็กน้อยอายุ 11 ปี ที่สิเฮ็ดได้แบบซึ้งๆ แบบดีๆ ที่สิเฮ็ดได้แบบจั่งซี้ ไม่มี หายากที่เด็กน้อยอายุ 11 ปีที่สิเฮ็ด ทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย กิจกรรมแต่ละมื้อแต่ละเว็นหลายอย่าง บางครั้งน้องอาจสิเหนื่อยล้าแหน่ ทุกคนก็ไม่ให้ไปโฟกัสที่ข้อผิดพลาดของอีหล่า บ่ให้ไปโฟกัสว่าเสียงเป็นหยังจั่งลอยๆ นู่นนี่นั่น บ่ให้ไปโฟกัส โฟกัสที่ความรับผิดชอบ โฟกัสที่แต่ละมื้อแต่ละมื้ออีหล่าเฮ็ดอีหยังแหน่ คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ
รักของพ่อนั้นเคยปลูกฝัง สอนลูกหลายครั้ง พ่อยังจำได้เสมอ ขอโทษด้วยนะ ไม่ค่อยมีเวลาให้เธอ จะเหนื่อยแค่ไหน พ่อจะพาไปให้ลูกได้ดี ให้สมที่พ่อคนนี้เหนื่อยชีวิตเพื่อลูกสบาย พ่อเป็นกำลังใจให้ลูกนะลูกเด้อ ขอให้ลูกตั้งใจเรียนหนังสือ เป็นเด็กดีของย่า เป็นเด็กดีของคุณปู่ เป็นเด็กดีของอีพ่อเด้อลูก เป็นกำลังใจให้ลูกจ๋านะลูกนะ ให้อีหล่าสู้ๆ กับงาน บ่ว่าสิเจอหยัง อีพ่อเข้าใจลูก ต่อให้ลูกคิดว่าพ่อบ่เข้าใจ พ่อคนนี้ก็เข้าใจลูกที่สุดนะลูก หลายสิ่งหลายอย่าง ขอให้ข้ามมันไป มองกลับไป เราก็มาไกลกันแล้ว ให้ลูกย่างไปเรื่อยๆ จนกว่าว่าจะถึงชัยชนะ ฮอดมื้อนั้นแล้วให้พ่อได้นั่งยิ้มนั่งเบิ่งอนาคตของลูก พ่อมีแต่สิเฒ่าไปหน้า สิได้เบิ่งความสวยงามของลูก มีแต่ความรักความหวังดีที่มอบให้อีหล่านะลูกนะ สู้ไหม
สู้
สู้ <laughs> ขอบคุณมากๆ นะครับ